เฮ้ยหมู่เจ้าอ่อนซ้อนนำข่อยแน่คุณน่ะพี่น้องจ๋า ผักคะน้าสดๆจากสวนยายจิ๋วเบิ่งแหน่เบิ่งก้านเบิ่งอันใบเพิ่น เหลื่อมดีดีใครอยู่เพิ่นบ่เป็นบ้งปีนี้ปีที่แล้วนั่นเพิ่นติดบ้ง บ้งลงเพิ่นอันมันลงสวนอัน โคลาบีบัดนี้มันก็ลามไปใส่ สวนคะน้า ปีนี้ยายจิ๋วเลยปลูกคะน้ากับโคลาบีนั่นแยกกันคนละกินคนละกินเฮาจ้ะ เลยบ่งเลยบ่ลงบางเนี่ยใบเหลื่อมดีดีบ่ได้ใส่สารเคมีอีหยังเด้อจ้ะพี่น้องจ้าล้างก็ล้างน้อยเดียวเพราะว่ามันเฮาปลูกเองเนาะบ่ได้มีสารเคมีพุ่นน่ะ นี่ผักกาดหินข่อย เก็บต้นเดียวกอเดียว เสียมาผัดใส่กันมื้อนี้ก็สิเป็นเมนู อยากกินคะน้าหมูกรอบ หมูกรอบที่ได้กับมโนเอาเนาะจ้ะพี่น้องว่ามันเป็นหมูกรอบเบิ่งเนี่ย ซื้อหมูสามชั้นมา2 กิโลว่าสิมาต้มเฮ็ดอันหมูกรอบ ต้มอย่างดีตามสูตรเพิ่นนั่นล่ะจ้ะเบิ่งสูตรเบิ่งหยังหมู่เพิ่นเนาะ แช่น้ำส้มสายชูอย่างดีจ้ะแต่ว่าก็เอาไปตากแดดอยู่ดอก ตากแดดคราวเดียว แล้วก็เอามาทอดโอ้ยพี่น้องจ๋าน้ำมันกระเด็นเต็มเฮียน เลยบ่ได้กินสุดท้ายกับเอาไปหั่น เฮ็ดหมูแดดเดียวคือเก่า มาจ้ะ มาเตรียมตัวหั่นผัก สิพาหั่นผักไปอัน หน้าหมูกรอบ มื้อนี้คืออยากกินผัดคะน้าหมูกรอบเมืองนอกเพิ่นบ่มีขายเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ยผักคะน้านี่ก็บ่ได้มีขายทั่วไปเด้อ ถ้าบ่ได้ร้านเอเชียนี่บ่ได้กินดอกจ้ะ เพิ่นมีขายแต่ในร้านเอเชียเท่านั้นล่ะ แต่ว่ายายจิ๋วก็โชคดีอยู่ปลูกแล้วก็ได้กินอยู่ ปลูกก็ขึ้นดีดีงามดีดี ยายจิ๋วสิไปปลูกอีกอยู่ดอกสิไปกล้าไว้อีกหั่นกินได้เบิดแต่บ่ได้ถิ่มจักอย่างมันอ่อน ยายจิ๋วเก็บมันบ่ได้เก็บเพิ่นแก่เนาะเก็บเพิ่นอ่อนๆซ้ำนี่ล่ะซ้ำกำลังพอกินแซ่บล่ะ นี่ยังอ่อนๆอยู่ พุ่นน่ะโอ้ย อ่อนซ้อนใบเพิ่นเหลื่อมดีดีจ้ะ บ่มีบ่งมีหยังเอาโลด นี่ล่ะจ้ะความสุขของยายจิ๋วโอ้ยปลูกตั้งแต่เพิ่นเป็นเม็ดน้อยๆอยู่พุ่นจนว่าเพิ่นงอกเป็นมีใบมีหยัง เอาไปปลูกก็จนได้กิน นี่ล่ะมันเป็นความสุขความมันภูมิใจอีกอย่างหนึ่งของยายจิ๋วน่ะเนาะยายจิ๋วเป็นคนมักเฮ็ดสวนจ้ะ เฮ็ดแล้วได้เห็นผลผลิตได้เก็บผลผลิตเนี่ยโอ้ยมีความสุขหลาย ยามเก็บก็มีความสุขยามกินก็แฮงมีความสุขจ้ะพี่น้อง เราอยากกินหยังเราก็ปลูกกิน ตื่นเช้ามาก็ได้ย่างชมสวนก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งคือกันจ้ะ ช่วงนี้มีเวลาเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินไปจ้ะเดือนหน้าลูกค้าเต็มเอียดเลยยายจิ๋วสิบ่ค่อยมีเวลาได้เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งเด้อจักหน่อยนี่เบิ่งแน่นี่ ผักกาดหินเบิ่งแน่โอ้ยต้นเดียวเด้อนี่พี่น้องจ๋า ข่อยก็สิมาผัดใส่กันคือเก่าละจ้ะผักกาดหินก็ผัดได้เด้อข่อยลองผัดแล้วผัดน้ำมันหอยก็แซ่บจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็พอดีกัน สิผัดคะน้าหมูกรอบก็เลยสิผัดไปใส่นำกันเลยจ้ะ ผักกาดหินก็ผัดได้ลองกินเบิ่งเด้อแซ่บอยู่จ้ะ เอาผักก็แล้วล่ะ จ้ะแล้วก็มาหั่นหมูกรอบ หมูกรอบสูตรยายจิ๋วเอง ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะล้างมาเรียบร้อยแล้วล่ะ นี่ล่ะหมูกรอบยายจิ๋วก็สิเป็นจังซี่ล่ะจ้ะก็สิกรอบแน่บ่กรอบแน่เนาะแผ่นบางๆนึงเด้อพี่น้องจ๋ายายจิ๋วหั่นบางๆแล้วก็ไปตากแดดเดียว ตากแดดเดียวก็พอจ้ะแล้วก็มาทอดกรอบๆ เอาไว้ถ้าผัดใส่คะน้า พอดีในสวนมีคะน้าก็เลยคิดไปพ้อเมนูนี่ล่ะจ้ะ กรอบแน่หยาบแน่ปนกันไป กินพอหายอยากนี่ล่ะชีวิตเมืองนอก เพิ่นบ่ได้มีขายเนาะจ้ะพี่น้อง เมนูหยังเฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด เรียนรู้เอาจ้ะ ตามสูตรบ่ตามสูตรก็กินไปพอหายอยากเอ้ยพุ่นน่ะว่ามันสิพอแล้วบ่หลายเติบแล้วนี่จิ๋วสิหั่นส่ำนี้ล่ะก่อน เอา มโนเอาว่าเพิ่นเป็นหมูกรอบไปจ้ะพี่น้องจ้าไปลงมือผัดกันเลยเบิ่งแหน่คุณเอ้ย มันซ้อนคัก
ตั้งกระทะหยอดน้ำมันแล้วก็เอากระเทียมสับลงไปเจียวจ้ะ เจียวให้เพิ่นหอมๆพู้นล่ะ เอาเจียวไปให้เพิ่นเหลืองได้ที่หอมฮ่วยๆจ้ะ แล้วก็เอาผักที่เราหั่นไว้โยนลงไปเลยจ้ะ เห็นหลายๆจั่งซี้ยายจิ๋วผัดเบิดเด้อจ้ะ เพราะว่าหยังว่าติ เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบลงจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นหลายๆจั่งซี้นั่นผัดแล้วยุบลงแล้วก็ได้ส่ำจานหนึ่งนี่ล่ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย น้ำมันหอยจ้ะ นวลลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ บ้านนี้บ่ใส่น้ำปลาเนาะ เพราะว่าคุณสามีว่ามันเหม็นว่าซั้น แล้วยายจิ๋วก็สิใส่พริกไทยไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็สิใส่ผงรสดีจักหน่อย เพิ่มรสชาติจ้ะ ผัดไปโคเลไปให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันพู้นล่ะ ยายจิ๋วก็สิมักผัดให้มันนิ่มๆแหน่จักหน่อยเนาะ บ่อยากผัดกรอบปานใดจ้ะ เพราะว่าก้านเพิ่นก็สิอยากแข็งจักหน่อยเนาะ ก็เลยสิผัดดนแหน่หน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วหมูกรอบนี่ยายจิ๋วก็สิใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ ขั้นตอนนี้ยายจิ๋วปิดไฟแล้วเด้อจ้ะ ปิดไฟแล้วจั่งใส่หมูกรอบลงไป เป็นหยังว่าติย้านเพิ่นบ่กรอบจ้ะ
เสร็จแล้วคะน้าหมูกรอบ คะน้าสดๆจากสวนเก็บมาก็มาผัดโลดจ้ะพุ่นนะกรีสลัดก็มา ไข่ต้มไข่ไก่จากเล้าจากคอกคือเก่าคือเดิมจ้ะ
พู้นต้นหอม สดๆจากสวน โอ้ย นี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ชีวิตแบบพอเพียงเนาะจ้ะ มา มา มากินข้าวนำกันบาดนี้ เอ้ย เป็นตาแซ่บคือหยังนี่พุ้นน่ะ เอ้ย มาเด้อจ้ะ มากินข้าวนำกัน ต้มไข่ไว้ ต้ม 7 นาที ต้มโดนโพดจ้ะ โอ้ แต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้องจ๋า ได้อยู่ พอดีพอดี เบิ่งเนี่ย ไข่ต้ม ต้ม 7 นาทีจ้ะ ต้มบ่ได้ก็จับเวลาได้ยายจิ๋วน่ะ ต้มแข็งไปกัน คุณสามีก็จ่มให้ เขาบ่กินแข็ง เขามักกินส่ำนี้จ้ะ โอ้ย ไข่แดง ไข่แดงบักใหญ่หนึ่ง มาจ้ะ มาลองซิมหมูกรอบ ลองซิมคะน้าหมูกรอบ โอ้ย หมูแบบจุกๆเลย สิแซ่บบ่ เนาะ ตักให้คุณสามีก่อน เอาหมูกรอบไปนำ ไป มาจ้ะพี่น้องจ้า กินข้าวนำกัน โอ้ย ฝีมือการปลูกผักยายจิ๋วนี่ได้กินแล้วนี่
Godt.
เมนูอาหารจากสวนบ้านเฮาเอง มาจ้ะพี่น้องจ้า หัวฟูๆออกจากครัวคือเก่าคือเดิมจ้ะ บ่ว่ากันเนาะ กินข้าวแล้วก็สิพาไปปลูกผักบัดนี้ สิพาไปปลูกคะน้า เก็บกินใกล้สิเบิดแล้ว สิไปลงแปลงใหม่ เพาะใหม่ ได้กินคะน้าหมูกรอบ อยู่ในนอร์เวย์นี่มันสุดยอดดีจ้ะ
More soft.
คะน้ามันอ่อนเนาะพี่น้องจ๋า มันก็เคี้ยวได้เบิด อร่อย เก็บมาก็มาตัดหั่นลงเบิด บ่มีหม่องถิ่มจักอย่างจ้ะ เก็บอ่อนๆ ถ้าเก็บแก่ต้องมาลอกเปลือก ปอกเปลือก ตัดอันแก่มันถิ่มอีก สู้ดีเก็บอ่อนๆเนาะพี่น้องจ๋า แซ่บ
พ่อใหญ่นี่ ลาวมักกินหัวหอมจิ้มกับเกลือ นั่นเบิ่งลาวกิน ลาวกินจั่งซี้ จิ้มเกลือกิน บ้านเฮาก็ว่าเอามาคั้นส้มเนาะ บ้านเพิ่นกินจั่งซี้ เพิ่นมักกินจั่งซี้นะจ๊ะ พูดถึงว่า จักสิกินหยังแหน่พี่น้องจ๋า เอามา มาจ้ะ มากินข้าวแซ่บๆนำกัน ขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนเด้อ ที่เข้ามารับชมติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องยายจิ๋วนะเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า